สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจะแนวทางวันที่สามสิบเดือนสิบจะเดือนตุลาสองห้าหกแปดจ้ามื้อนี้เป็นวันศุกร์มื้อสุดท้ายจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเจอกันอีกทีคือวันจันทร์ ผลสรุปแนวทางวันที่สามสิบจะสำหรับแนวทางนิเคอิแนวทางรอบเช้าให้เด่นแปดกับเจ็ด สำหรับผลรอบเช้าจ้า หกแปดห้าล่างสองศูนย์สำหรับแปดห้าเข่าตรงตรงจะตัวเน้นเลยรอบเช้าจ้า เช้ากับบ่ายได้ชนเนาะเบิ้ลบ่มาเช้ากับบ่ายนี่เจ็ดซนแปดซน เด่นโตเดียวกันเบิ้ลบ่มาอือหือแต่รอบเช้านี่ปังจ้าแปดห้ามาตรงตรงตัวเน้นเลย สำหรับรอบบ่ายจ้า รอบบ่ายนี่คือห้าหกหนึ่งหกเก้าหกบนหกล่างรอบบ่ายพลาดไปเนาะ อ่าโอเคจะสำหรับแนวทางนี่คือของเราที่สามสิบแนวทางเขารอบเช้าจะตรงตรงต้นเน้นวันที่สามสิบเอ็ดฝากตามต่อละกันจ้าลุ้นกันต่อจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอจะเผื่อ สิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้นะจ๊ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะแนวทางที่ลงให้มีหลายแนวทางอยู่เนาะว่าสิเป็นหุ้นนิเคอิหุ้นจีนหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์จ้ะสำหรับดาวโจนส์อาทิตย์นี้ก็ยังปังต่อเนื่องคือเก่า แนวทางลาวพัฒนาแนวทางฮานอยก็ลงให้สองสูตรลาวพัฒนาก็สองสูตรรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้ะรัฐบาลไทยก็ลงให้สองสูตร บ่อยากพลาดกดสั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนจ้ะ สำหรับนี่คือรอบเช้าวันที่สามสิบเอ็ดแนวทางมื้อนี้เด่นศูนย์กับเก้าวิ่งลูดจะไซวิ่งไซลูดมาคุณได้ชอบตัวใดก็วิ่งลูดได้จ้ะ จับคู่เด่นศูนย์ หนึ่ง สำหรับเด่นเก้า รอบบ่ายให้เด่น หกกับห้า จับคู่เด่นหกวิรุธหกระบายมีหกหนึ่ง แปด ศูนย์ หกห้า หกเก้าสำหรับเด่นหา สอง ศูนย์ ห้าหนึ่ง แปด เก้า สำหรับโตเน้นจ้ารอบบ่ายเด่นห้าเน้นห้าแปดห้าเก้า เด่นหกรอบบ่ายเน้นหกแปด หกศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์หก สำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้ขอให้มาปังๆเด้งๆเต็มๆบนล่างเช้าบ่ายละกันเนาะเอาก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งจ้านี่คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้ามีตัวมักคอยตามบ่มีตัวมักอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าเลยค่ะ มีรุดจะวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันจะขอให้เฮงๆปังๆโชคๆมันๆรวยๆกัน ทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า